นะครับก็ ข้อแรกนะครับ หลังจากให้เด็กๆดูสักพักหนึ่งแล้ว นะ มันคือเรื่อง telescopic นะครับ เออมันคือ telescopic ครับ นะ งั้นต้องไปดูทบทวนกันบ้างแล้วนะครับ ต้องไปดูทบทวนกันบ้างแล้วถ้านึกไม่ออกขนาดนี้นะครับ อ่ะ ลองมาดูกันครับ สิบเนี่ยนะครับ มันก็แยกมาเป็น สองคูณห้า นะ เท่ากับว่าตอนนี้ลงห้าอยู่นะ แล้วสองกับห้าเนี่ยเป็นเลขที่ต่างกันสามนะ งั้นชุดอื่นๆก็จะต้องเป็นเลขที่ต่างกันสามด้วย เลขที่ต่างกันสามนะครับสี่สิบครับ เมื่อกี้ลงห้า งั้นตัวนี้ก็ต้องขึ้นห้าครับ แล้วต่างจากห้าไปสามก็คือแปด ห้าคูณแปดก็สี่สิบนะครับ ลงแปดอยู่นะครับ ตัวต่อไปนะครับแปดสิบแปดนะครับ ที่ลงแปดนี่ก็ต้องขึ้นแปดนะ ต่างไปสามก็คือสิบเอ็ด แปดคูณสิบเอ็ดก็แปดสิบแปดนี่ครับพอดีเป๊ะเลยครับ เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ นะ งั้นจะเห็นว่า ตัวเลขพวกนี้นะครับมันเป็นลำดับเลขคณิตนะครับ สอง ห้า แปด สิบเอ็ดพวกนี้นะครับ เป็นลำดับเลขคณิต ห่างสามครับ นะหารด้วยสามแล้วจะเหลือเศษสองเหมือนกันนะครับ หารด้วยสามแล้วจะเหลือเศษสองเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราจะแยกชุดสุดท้ายเนี่ย สี่ร้อยหกสิบ เนี่ย เราก็ต้องใช้เลขที่มีลักษณะเช่นเดียวกัน นะครับเลขที่ต่างกันสาม นะครับต้องต่างกันสามนะครับ แล้วคูณกันให้ได้สี่ร้อยหกสิบครับ นะ สี่ร้อยหกสิบจะเท่ากับ เลขอะไรไม่รู้สองตัวนะครับ ต้องต่างกันสามครับ ต้องเป็นเลขที่ ต่างกันสามครับ หารด้วยสามต้องเหลือเศษสองด้วย ต้องเหลือเศษสองเหมือนกัน ลองนึกดูครับลอง
ยี่สิบกับยี่สิบสามค่ะ
เออ เนี่ยมันจะช้าก็คือมันจะช้าที่ตัวสุดท้ายนี่แหละที่ต้องนึกให้ออก ครับ จะมาช้าตรงที่ขั้นนี้นะครับ จะได้ ยี่สิบคูณกับยี่สิบสามครับ ครับ ตอนนี้ถ้าแกะตัวสุดท้ายได้นี่คือเกือบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวก็จะเข้าสู่แล้ว เดี๋ยวจะเข้าสู่ของ telescopic แล้วนะครับ อันนี้ที่เขาออกมาเนี่ยเป็น telescopic พื้นๆเลยนะครับ ที่เราเรียนมาเนี่ยเราเรียนมาตั้งแต่แบบ พื้นๆที่สุดจนถึงขั้นที่มันมีการประยุกต์หน้าตาไป ดังนั้นเนี่ยไปดูทบทวนนะครับ อ่ะ จากรูปพื้นฐานที่สุดของ telescopic นะครับ ตัวเศษที่เท่าๆกันตรงเนี้ย เศษที่เท่าๆกันตรงเนี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นเลขหนึ่งนะเป็นเลขอะไรก็ได้แต่ต้องเป็นเศษที่เท่าๆกัน มันคือตัว k ครับ ค่า k คือเศษที่เท่าๆกันนะครับทบทวนจากตอนนี้เลยนะครับ ตอนนี้ k คือเศษที่เท่าๆกัน ตอนนี้ก็คือเลขหนึ่งครับ ตัวนี้คือค่า k ต่อไป ค่า d ครับ ค่า d มันจะคิดจาก เอาพวกนี้ลบกันเองครับเนี่ยครับ ผลต่างพวกนี้ครับ ห้าลบสอง แปดลบห้า สิบเอ็ดลบแปด แล้วก็เท่ากันไปเรื่อยๆครับ ยี่สิบสามลบยี่สิบ เพราะฉะนั้นค่า d เท่ากับสามครับ K เป็นหนึ่ง D เป็นสาม โอเคพอจับสองตัวนี้ได้ก็เข้าสูตรแล้วครับเข้าสูตรจะจบแล้วครับ มันจะได้ว่า ตามสูตรนะ ผลบวกของ telescopic เนี่ยนะครับ ผลบวกของหลายๆเทอมที่มาบวกบวกกันเนี่ยนะครับ เทอมที่หนึ่งบวกเทอมที่สองบวกเทอมที่สามบวกไปเรื่อยๆจนถึงเทอมสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผลบวกของ telescopic นะครับจะเท่ากับ K ส่วน D คูณด้วย หนึ่ง ส่วนชุดหน้าตัดหลัง ลบ หนึ่งส่วนชุดหลังตัดหน้า วันนี้ทุกคน มีการบ้านละ คือควรจะต้องกลับไปดูเรื่อง telescopic ละ นะ ตั้งแต่ พื้นฐานของมันเลยตั้งแต่รูปพื้นฐานของมันเลย ไปจนถึงรูปที่มันมีการประยุกต์ นะครับนะแต่ว่าไม่เคยไม่ใช่ว่าอุ้ยวันเดียวต้องดูมันตั้งแต่รูปพื้นฐานจนถึงรูปที่มันประยุกต์ทีเดียวจบ โอ้ยอย่างนั้นตายโอเคป่ะ เอออาจจะแบ่งว่าเออสักสามวันดูให้จบ ประมาณนั้นนะครับแล้วมันจะไม่ตึงเกินไปนะ อ่ะ มา K นะครับคือเศษที่เท่าๆกันก็คือเลขหนึ่ง D ก็คือผลต่างที่เท่าๆกันเนี่ยนะครับเนี่ยที่จับมาลบกันเนี่ยนะครับก็คือสามนะครับ K ส่วน D ก็เลยเป็นหนึ่งส่วนสามนะครับ เอาตรง k ส่วน d ก่อน มีใครงงอะไรเปล่า
ไม่
ไม่งงนะ หนึ่งส่วนชุดหน้าตัดหลังลบหนึ่งส่วนชุดหลังตัดหน้าอ่ะเรามาดูกัน ชุดหน้าครับ ชุดหน้าหมายถึงตรงนี้ครับ ชุดหน้าหมายถึงตรงนี้ครับตัดตัวหลัง ก็คือตัดห้าครับ ก็จะเหลือสองครับ งั้นครูจะเขียนให้เห็นก่อนนะ ชุดหน้าครูยกทั้งสองทั้งห้ามานะ ตัดตัวหลัง จะได้เห็นแบบนี้ชัดๆโอเคป่ะ ชุดหลัง ชุดหลังคือตรงนี้ครับ ยี่สิบคูณยี่สิบสามนะ ตัดตัวหน้า ชุดหลังตัดตัวหน้าก็คือตัดยี่สิบ สองกับยี่สิบสามเนี่ยมันไม่มีตัวประกอบร่วมคอรนอก็เลยเท่ากับผลคูณเลยครับ แล้วเด็กๆก็ เอายี่สิบสามคูณหนึ่ง ได้ยี่สิบสาม ลบกับ เอาสองคูณหนึ่งได้สอง สามไปตัดยี่สิบเอ็ดได้เจ็ดก็เลยได้เจ็ดส่วนยี่สิบสาม ซึ่งโจทย์เนี่ยมันกำหนดไว้นะครับ ย้อนกลับไปดูที่โจทย์ครับ ครับโจทย์มันบอกว่าผลบวกทั้งหมดตรงนี้ เท่ากับ a ส่วน b ครับ เมื่อ a ส่วน b เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วเด็กๆเห็นตอนที่เราตัดทอนเมื่อกี้ไหม เนี่ยตอนที่เราตัดทอนเนี่ย เนี่ยคือการทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วใช่ปะ นั่นก็แปลว่าไอ้ตรงเจ็ดส่วนยี่สิบสามอ่ะมันพร้อมเป็น a ส่วน b แล้วครับ แต่ถ้าตอนที่เด็กๆยังไม่ตัดครับครับว่าไงครับ
ครูหมีคะ ตอนยี่สิบเอ็ดส่วนยี่สิบสามต้องเป็นยี่สิบเอ็ดส่วนสี่สิบหกหรือเปล่า
อ๋อเออเออ เออขอบคุณครับขอบคุณครับ สองคูณยี่สิบสามได้สี่สิบหกขอบคุณครับขอบคุณครับ เปิดไปเปิดไป อ่ะ โอเคนะครับ แต่ถ้าตอนที่เรายังไม่ตัดนะครับ จะเอามันมาใช้เป็น A ส่วน B ยังไม่ได้นะครับ นะเพราะโจทย์มันพูดบอกไว้ว่า โดยที่ A ส่วน B นั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ค่า A จะเป็นเจ็ด ค่า B จะเป็นสี่สิบหกนะครับ โจทย์ให้หา A บวก B โจทย์ให้หา A บวก B หา A บวก B กัน ก็เลยได้ห้าสิบสามนะครับ ทีนี้ ขอพูดตรงนี้นิดนึงนะครับบางครั้งเขา ไม่ใช้คำนี้ ไม่ใช้คำว่าเมื่อ A ส่วน B เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเขาอาจจะพูดด้วยคำนี้แทน เมื่อ หอรม ของ A กับ B เท่ากับหนึ่ง อันนี้ก็หมายถึงหอรมเมื่อก็เอ่อก็หมายถึงเอ่อ A ส่วน B ต้องเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครับ นะครับ มีจุดไหนงงๆไหมครับ ไปย้อนดูเทปบทเศษส่วนนะครับไปย้อนดูเทปบทเศษส่วนนะ นะ ตรงที่เกี่ยวกับ เทเลสโคปิกนะครับ